และสำหรับช่วงเวทีคมบันเทิงวันนี้นะฮะไปพูดคุยกับนักร้องลูกทุ่งหนุ่มอย่าง เอ็มโบ นิวคันทรี นั่นเองนะฮะที่บอกเลยว่าตอนนี้นั้นเจ้าตัวและก็กลุ่มเพื่อนกำลังซุ่มทำโปรเจกต์พิเศษของแกรมมี่อยู่ในครบรอบ 40 ปีนั่นเอง จะเป็นอะไรนั้นติดตามกันดีกว่าครับแว่วๆว่าหยิบเพลงพี่เบิร์ดมาทำด้วยฮะ
เป็นโปรเจกต์ 40 ปีของ GMM Grammy ด้วย
อ่า
เราได้มีส่วนร่วมในการแบบนำเพลงพี่เบิร์ด
อืม
มาร้องใช่
อ่า
แล้วก็เพลงต่อไปเนี่ยจะเป็นเพลงอะไรให้แฟนๆเนี่ยคอยติดตามได้เลยช่วงที่ไม่ได้ออกกำลังกายก็จะคุมอาหารมากกว่าครับ
เรื่องของการ อืม
ดูการกินอะไรเงี้ย
เออ
เพราะว่าอย่างน้อยก็ห้ามน้ำหนักขึ้นอ่ะ
อืม เออ
<laughs> ครับก็สามารถติดตาม เอ็มโบ เลยนะครับ เอ็มโบ New Country ครับ กด mbo_new country ครับ
อ่ะจะเป็นเพลงไหนนะฮะก็ต้องรอติดตามกันอยู่นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมนั้นยังคงสามารถร่วมโหวตเสนอรายชื่อกันได้นะครับในส่วนของงานประกาศรางวัลคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ด 2566 นะฮะในส่วนของประเภทรางวัลมหาชนนั่นเองครับวันนี้ก่อนจากกันไปต้องขอบคุณไปด้วยกับแชมพูปิดผมขาวแคบิวแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย